คนก็จะ เขายอมรับว่าเขาติดคอนเทนต์ยอมรับนะติดคอนเทนต์ติด นู่นนี่นั่นแต่ว่าคุยกันจริงๆมันก็ไม่ได้พูดแบบ บิ๊กมันไม่ได้มีแบบนี้มันก็บิ๊ก แม่ว่าอันแบบนั้นแบบนี้เด้อสิ ด้วยว่าเขาเห็นกล้องเขาก็เหมือนคนป่วยคนหนึ่งเนาะ เวลาเห็นกล้องใช่ไหมก็จะพูดไปอีกแนวหนึ่งว่า อ้าว อ้าวอย่างสิแบบอ้าวสินะฮะ แต่จริงๆน่ะถ้าไม่มีกล้องเราก็พูดกันเหมือนมนุษย์คนปกตินี่แหละจ้าไพสิมาห้องแทรกกันตลอด24แต่ว่าหน้ากล้องมันเป็นอะไรแบบเราเสพติดยอมเราอะเสพติดกับกล้องไปแล้วไหมเวลาเห็นหน้าลูกเอ๊ะสินะแต่เวลาอยู่โดยที่ไม่มีกล้องเราก็พูดกันดีว่าพักไหนบิ๊กอันนี้อันมันคือบออันเป็นยังไงยังไงสินะแต่หน้ากล้องเราอาจจะเสียงดังนิดนึง
ไปไปไป ไปดูไปดูเร็วๆไปไปไปเร็ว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  เร็วเร็ว
ไปใส่
เอาไปได้ เร็วเร็ว
ไปใส่
ไปเงี้ยไป
ยังไงอ่ะ
มันจะเบิ่ง1,000แล้ว
เอาพวก
นี่เราจะจ่อยไปไหมนี่อ้าวทำไมเสื้อฉันไม่มีแบบพวกเธอ
1,000
ถ้าแต่งตัวผู้ดีผู้โมเนาะ
แต่ว่าเป็นแม่ซีอยู่ว่าตกใจดอกว่าเป็นพนักงาน
ไม่สิล่ะเขาแยกว่าอะไรพนักงานอะไรขี้ขาอะไร
สวัสดีคนดูหนึ่ง
ถามลิ
หัวหน้า เขาจะพูดอะไรขี้ขาอะไรหัวหน้า
เธอเป็นขี้ข้าค่ะฉันเป็นหัวหน้าจ้ะ
ก็ตัวนี้ดูเหมือนขี้ข้าอยู่
เสื้อฉันอยากได้ไหม
เท่าไหร่
พัน
250
1,000แล้ว150อยู่
เห็นไหม
เท่าไหร่
250
150
ไอ้สึไอ้ผลิต
เขาจ่ายทุกคนค่ะ
บริษัทมา
แค่ตัวหนึ่งได้ไหมนี่
250
อะไร
บริษัทจ่ายค่ะ
ให้ช่วยถ่ายก็ได้มาแล้ว
มา
ค่อยเดินออกมา
<laughs> ยืนนี่เหรอ
วินหัว
มา
มา
เดี๋ยว สองกล้องค่ะ
ไม่มีเสื้อออกไปก่อนนะคะออกไปก่อนค่ะไม่มีเสื้อทีมงานออกไปก่อน
ออกไปก่อน นะตอนแรกก่อน
ไปก่อน
ออกไปก่อนนะ
เอาจักรยานเอาแน่เบนเบนเอาจักรยานเอาตะกร้าผ่าออกแน่มันบ่งาม
ฉันไม่ได้เสือตัวนี้นะ
เบิ้งเดี๋ยวเขาจะเอาไฮดอกมันไม่อยู่เงียบๆ สิ่งยางออกมาบ่ มาคนเบิ่ง1,100
นี่แหละบริษัท
ฉันจะละว่าถ้าฉันไม่ได้เสื้อตัวนี้ฉันบอก
ว่าไงบอก
นี่แหละ
สวัสดีคนดู1,000ท่านนะคะ สะ สะ สามสองหนึ่ง
นี่แหละโตเกียวมิวสิกทำงานเป็นระบบพี่น้องตั้งแต่เมื่อวานในประชุมนะครับผมกับมีชุดยูนิฟอร์มของร้านปะนะของบริษัทเอาสมศรีคุณสมใช่วะ
สมศรี สมหญิง
ไม่ได้ปะนี่
มันว่าเห็นเบนกับอันนั้นไม่นกกันยางเขามา
เอา
ได้ปะนี่
บอกมันได้อยู่นี่
โอ้ยจะเปี้ยหลาย
จะเห็นไหมตอน
นี่แหละโตเกียวมิวสิค ข้างหลังพี่น้องตั้งแต่มาจะมาซุ่มนะครับ
ข้างหลัง
ลูกของเฮา
ก็เป็นอย่างมันต้อง
กับมีชุดยูนิฟอร์มของร้าน
เนาะ ไม่ได้สีไปได้เสียเงิน
พนะ ของบริษัท
ได้ปะไม่ได้
ใช่ปะ ได้
นี่ค่ะ
บ๊ายบายจ้ากระเป๋า
เดินทางนะคะ
โทรศัพท์
ป้าเขาดู1,100คุณอ่ะป้าดาราซ่องโตเกียวปะเนี่ย
ต้องท่านดารา
โตเกียวค่ะ 1,200 ท่านสวัสดีค่ะ
ป้าปิดคือจ่อยแห้ง
เอาไป
โอ๊ยคนจะพูดจะของแน่
ไอ้
บ่ได้แล้วบิ๊ก มันบ่ไหวอ่ะ
จะของนี่ขนาดพูดมากินเขาแน่
พ่อแม่นบิ๊ก
เล็บยังไงสั้นเล็บทุกอย่างเนี่ย
เอาก็ได้เขาไปเล็บไปเฮ็ดมานี่
เขาว่าเสื้อสวยมีขายไหมคะ
500ค่ะ FC 500
เดี๋ยวรอ ติดตามแล้วกันมีอยู่
เดี๋ยวเราติดตามคอลเลกชันนะคะ
อย่าเกาดาก
อาสิไปน้ำเตี๋ย ซีเกตเดอร์ซีเกตเดอร์
ไปค่ะ เธอจะพออย่างนี้ไม่ได้นะพี่
พี่น้องฝากผู้ติดตามช่องนี้ไม่ได้พี่น้องเป็นช่องแบบว่า ต่อไปเราจะไลฟ์สดใช้นี่กันนะฮะเพราะ
ช่องนี้นะคะโตเกียว
นี่เราขึ้นเลขมาแล้ว
เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะสวัสดี 1,500 คนค่ะ
เป้าหมายมีแต่พุ่งชน
ปัดพันหา มาแล้ว
เลยเหรอ
อุ้ยเงิน
กดติดตามไว้นะคะ
ไปก่อนดีกว่า
ไปใช้นี่เขานะลูก
แม่สวยเขาบอกเสื้อสวยอ่ะ ไปย่างเข้าไป ทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ 1,500 ท่าน
เพราะว่าร่วมด้วยช่วยลูกค่ะช่องนี้นะคะด้วยว่าจริงๆถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะเพราะลูกเราเหนื่อยกว่าเราเหนื่อยนะคะ ด้วยว่า มันก็ต้องทำงานนะมือเจ้าช่องนี้เราพยายามที่จะปั้นแค่มันปิวเราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ช่องนี้จะช่วยลูกทำมาหากินค่ะค่าเช่าตึกค่าโน่นนี่นั่นเอ๊ะแบบ
นี่ตอนนี้7 หลักนะคะ
ไม่มีค่ะนี่ไม่มีค่ะเราซื้อสดทุกอย่างนะคะ
เดินเข้าไปค่ะเดินเข้าไป เลิศ ทุกมือนี้แม่นกสวยหลายเขาบอก จะเป็นบุญพลาเนาะมีลูกดีเขาวะช่องใหม่บอกครับเป็นช่องของผู้ใหญ่บ้านค่ะกดติดตามไมเดอร์
ช่องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยว่าแม่นกหรืออุ้ยอ้ายหรือใครบางคน
จะใช้ช่องนี้ในการขายของ
หรือ ช่องนี้ในการขายของด้วยว่าเมื่อเจ้าเนาะ อันจกดากโดนว่ามึงเป็นอีหยังกูถามเนี่ย
บอกอีก
ก็คือว่าเฮาต้องซอยลูกเฮาทำมาหากินค่อยจะพยายามไปไลฟ์ในช่องของตัวเองด้วยว่าอยากให้ช่องของบริษัทไปต่อ บ้านก็ยังไม่มีเสาจักละอันจักเสาได้มั้งเจ้า ใช่กำลังใจดีๆขอบคุณ FC ขอบคุณจริงๆ FC ขอบคุณหลายๆที่ยังแบบสนับสนุนผู้ใหญ่บ้านอยู่ แล้วมึงจะหัวเราะทำไมเวลากูพูดมีสาระนี่เวลากูด่ามึงก็ด่ากูเวลานี่มึงก็หัวเราะกู
ไม่เธอต้องคีปลุกเป็นแม่ผู้บริหารไม่ใช่ว่า
อีห่า แม่ผู้บริหารต้องใส่สูทนะคะพรุ่งนี้ก็เริ่มใส่สูท
หนึ่งการพูดการจาการวางตัวก็ต้องดีขึ้น้
เออจ้า โอ ย
อาจจะเป็นความเรียวของตัวเองอาจจะแบบว่ามาเลยนนนี่แต่ว่า หนึ่งมีสติให้มากขึ้นสอง
สติไม่มีค่ะเงินอาจจะมี
ก็คือบอลใหม่ๆให้น้อยลง
ไม่ได้ค่ะเพราะมันไม่สามารถรักษาได้นะคะยังไม่รับยาค่ะ
สามก็คือแบบปอปลาก็คือต้องหยุดบ้าง
ฮะ
ปอปลา
หยุดไม่ได้ค่ะเพราะคนป่วยคือคนป่วยค่ะ
คนเป็นประสาทมันเกี่ยวกับสารสื่อประสาทนะคะทุกคน
ไม่เกี่ยวค่ะ
ที่อยู่ในสมอง
แล้ว มีคนสังเกตเธอไหมว่าเธอเป็นเหมือนฉันน่ะแต่เธอเป็นอีกระบบหนึ่ง
อุ้ยพูดถูกนะคะแม่นกต้องปราบ
สิบ้าปาไม่อยากค่ะ
<laughs> ใช่ครับอย่าเฮือมาสิอันนั้น
ยายส่งปิดวะล่ะ
ไม่ทุกคนสามมือดีสี่มือก็ต้องบ่ขายอย่างนี้สินะ
ฉันไม่มีสิทธิ์ป่วยฉันไม่มีสิทธิ์ไข้แต่ฉันมีสิทธิ์ตอยค่ะ
ลดความเรียวลงนะคะแม่
ไม่ค่ะเพราะฉันเป็นแบบนี้ค่ะ
ไม่ ก็ ลดความเรียวลงนะคะแม่
ไม่ค่ะเพราะฉันเป็นแบบนี้ค่ะ
ไม่ ก็ แม่นกก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนไม้แก่มันดัดยากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็
มึงด่ากูเหรอ
ไม่ได้ด่ากำลังพูด
มึงด่ากูมาตอนนี้
ได้รับของแล้วนะคะแม่นก
อะไรคะ
ได้รับของแล้วนะคะขอบคุณแม่อึ่งหน่อยแม่อึ่งเข้ามาดู
อ๋อไม่อึ่งเทศอึ่งนั่นเหรอ
ไม่คนละอึ่ง
อ๋อนึกว่าอึ่งนะ
นะคะจากการเล่า <laughs> ไม้แก่หักได้ค่ะดิ
ก็เรื่องจริงนะคะ
คือเอาตรงๆนะพี่น้องสิให้เล่าปั๊มเนี่ยมันยากเพราะว่าเล่าก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ใดนะคะแต่ว่า
มันเรื่องยากมาก ตั้งแต่เกิด
แล้วแต่ว่าคือเล่าเนี่ยเป็นบอใหม่ๆมาตั้งแต่เกิดนะครับก็คือแบบปะปนกันไปเพราะว่าหนึ่งมันเกี่ยวอาจจะเป็นกับตัวข้างในของแกด้วยสองอาจจะเป็นสารสื่อประสาทของแกด้วยอย่างนั้นนี่พร้อมนะคะก็ให้แกเป็นแบบนี้แต่ว่าแกจะต้องลดความแบบว่า ปากเร็วลงนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนหลายๆอย่างเนาะ
ขอ ไม่อยากจะโชว์ใบป่วยนะคะ
แล้วก็แบบเงียบ
เพราะว่ามึงฟังกูบ้าง
เงียบ <laughs>
มึงฟังกูนะ
เอออ่ะเอออ่ะ
ชิบะตุ๊ด ข่อยไม่อยากโชว์ใบป่วย
เออ ใช่ค่ะพลังบวกเชิงลบ ทุกคนรู้ไหมว่าแม่นกแล้วเป็นพลังบวกเชิงลบที่แท้จริงนี่แหละก็คือพลังบวกเชิงลบหายแล้วอ่ะ
คุยเองจ้าช่องนี้
หายแล้ว แล้วหายพี่น้อง หายอีหลี คืออย่าถือซาแล้ว ในกระเป๋าอันสีชมพูแล้วเนี่ยมันจะมีแบบใบยาหมอสั่งนะครับแกต้องกินยาทุกวัน
มึง